แล้วก็ตายรอบนะ สันด้านคนชายเหมือนกันเพะ
มาเหมือนกันไหม เว้นมั่งอะ แหลงไรอะ มาว่าแต่เราหัวยุ่งไหม
เหมือนกันเพตามใจเคยไม่เคยแม่ ให้พอตัวราซับดังในบ้านนะเจ้าทานวิ่งไปรับบนนอนนู่ แต่พอมึงอยู่บนนอน แต่ถ้ารับต่อหน้าเราใจมันไม่มีคลื่นนะ
ไม่ปักหนังเหลากู เฮ้ย พอปั๊มดาลาดฟังเลยทำไม่ให้ก็เลยกูแหละ
รำคาญเหมือนกันต่างเปี้ย เด็กนูบอกว่าไม่รักใครนอกจากน้องคนเดียว แต่งงานกันไม่จูบเราลอดหัวลอดตีนนะ ก็รอยนึงให้ซ้ำแต่ก็นะ แค่อยู่มันปี ปลูกป้ามัน3 ปีกว่าที่ออกลายคนชายนี่3 เดือนกันหลายข้อ แต่เด็กกับเราวันเรียกน้องเราก็ต้องเรียกพี่ พี่กับน้องพี่กับน้องเดือนแรกกันพอเดือนที่สองนั้นเรากับสู้พอนานๆกูกับมึงชูนกันนี้
โอ้กันแหละเมียด่ากูโอ้กัน
พอไม่ฉันเวลาด่าพวกมาเจ๊ฉันได้แต่ของเองอะฉันเพื่อพวกเผื่อนก็ด้วยนู้
เอาแต่กล้องเองอย่าไปปั้นก็แล้ว
เมื่อก่อนได้กับเราไม่ไปไม่ต้องพาเมียถ้าเมียไม่ไปกันพวกเราก็มาไปไหม แค่อยู่ไว้ละพอตัดเครื่องรถพอเราที่กลวมกันก็หล่อแบนมันก็ไม่ล้มมันก็อีตายห้องขึ้นมา
อดจอยนั่นวะ
อยู่กันยากไงอยู่กันแบบนี้ไม่ได้อยู่ทำไร สมัยก่อนเราทำไรพวกยอต่างนั้นจริงเลยคะจริงหรอ ขนาดผีทำกับข้าวไม่เป็นมันยังยอ ขนาดเราหุงข้าวดิบนี่มันไม่หวานนะคำมันยอ แต่บอกก็ลอดมดแกงว่าเมียเราหุงข้าวมันกรึบกรึบพอได้บริหารเฮือกไอ้เปรตหว่า พอเคยอยู่นี่ไม่ดีอะไร ผู้ชายมันคล้ายๆกันเลยครับพี่พูน
มากลายกันแรงมั้ย
ไม่คล้ายเรื่องมันคล้ายๆกันเป๊ะ ดูเลือกยังไงล่ะครับสามีที่ดีอ่ะเราแลกกันปฏิบัติต้อง ให้มันเท้าโคนเท้าปลายเลยคนเรา
ไม่เท้ากันปลื้อ ต้องโบงมั่งนะ
ไอ้ไรเลยนะ
ตีนนี่ไอ้คือว่าหัวแล้ว มาเท้า
หาสามีนี่ต้องเลือกนะคะต้องเลือกเนาะอย่าเอาเบอร์ หาผัวมาจะเจอเกลือก เกือกเราล่ำเข้าไปเลย เราถอดออกได้เปลี่ยนใหม่ ไอ้นี่มันลำบากเอ้ย ลำบากไม่ใช่เรื่องง่าย จำพี่ไว้ตาหาผัวสักคนนั่นเลือกเอาแค่มันแลไม่เห็นไรอัน
อ๋อ อ๋อ ถ้ากูได้รู้ไปละ
แหลงยากเหมือนพี่อัน ให้พอเมาแล้วต้องมามั่วกับเราทุกทีพืชมึงไง ถ้าไม่เมาแล้วไม่มา ไม่มาไม่กลับ ให้พอเมาแล้วมารำคาญกับเรา เวลาเราไม่ให้ขวัดนั่นคือนั่นขวัดเราหน้าโทรทัศน์ กูบัดซี่ซ้อรายุทธที่ตายแล้ว
ผมนุกกลั้นแล้วกูแหละ
ทำไรไม่ให้เกียรติพืช ทีหลังอย่าขวัดนะ แลกันดีๆ ไม่ต้องขวัด